อันนี้คือแววมยุราค่ะอันนี้แววมยุราค่ะใช่ค่ะ
โอ้ แววมยุรา ที่เห็นในคลิป อ่าที่เห็นในคลิป
อันนี้ก็มีชื่อค่ะ อันนี้ทองนารายณ์จากสวนจ่าสุพจน์ค่ะ
ทองนารายณ์ค่ะอืม อืมทองนารายณ์
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นปีกกินรีนะคะโล้ลมอยู่ข้างหลัง
อันนี้เก็บเงิ นจ่าสุพจน์ค่ะ
<laughs> เราเห็นปีกกินรีโล้ลมอยู่ข้างหลัง
<laughs> อันนู้น อะไรคือครู
ฮะอะไรคะนางไหมเหรอคะหรืออะไรนางไหม
นางไหมค่ะ ใบใหญ่มากเหลือแค่นั้นนะคะ
อ่า ยุบยุบหัวเดี๋ยวก็มาฮะเดี๋ยวก็มา
ค่ะ ค่ะ อันนี้ศิลามณีค่ะ
ศิลามณีนะคะศิลามณีโป๊ยเซียนก็เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ
ก็
้
อันนี้ ลืมชื่อค่ะ
อือฮึทุกอย่างก็ถ้าเป็น
จากสว นนี่แหละค่ะ
โป๊ยเซียนพี่ติ๊กก็จะเขียนติดกระถางไว้นะคะ
ค่ะ
เขียนชื่อติดกระถางไว้เลย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นม่านมงคลค่ะ
อืม
เป็นไม้ใหม่ของสวน สวนลุงต้อยแต่ว่าจำหน่ายโดยอเอกอาจารย์เอก
อืมอาจารย์เอก
ซึ่งแกเป็นแอดมินกลุ่มของโป๊ยเซียน อะไรสักอย่างอะค่ะแกเป็นผู้ดูแลเอาง่ายๆค่ะ
อ๋อ ค่ะ โป๊ยเซียนก็จะมีความอย่างนี้ด้วยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ดูดอกเขาดิ
ใช่ สวยเพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเป็นไม้ใหม่ค่ะครูเนี่ยดูตัวนี้นะคะ
สวย ค่ะเพชรสีรุ้ง
เนี่ยเพชรสีรุ้งนะคะสวยมาก
โอ้โห
ค่ะแต่ว่าก็จะใช้ดินก้ามปูค่ะ
โอ้สีรุ้ง สีรุ้งจริงๆพี่
นี่ค่ะ ใช่ค่ะสวย
เออ เสน่ห์ของโป๊ยเซียนก็คือดอกนี่แหละดอกสวย
ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะขนเอาไปฝากเก็บที่สว
<laughs>
นครู
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาไปเป็น ตรงนู้นเป็นโซนไม้เก่าครู
เป็น อ๋อด้านในเป็นไม้เก่า
ไม้เก่าเป็นดวงนฤมลเป็นทับทิมสยามนะคะ
อือฮึ ค่ะ
เป็นเพชรน้ำหนึ่งค่ะ
อื
ค่ะ
มเป็นโป๊ยเซียนเก่าสายสะสม
นะ ใช่จงรักตัวนั้นค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นู่นแหละพันธุ์พวกนี้ค่ะอันนั้นได้มาจากทางใต้นะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
พลอยขาวก็มีจากพี่นิรมนนู่นค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ยังว่า
โอ้ สวย
มันดีอย่างหนึ่งมันอึดพวกเนี้ย
ๆค่ะดอกเด่นชัดมากๆเลยอันนี้ดู
ค่ะ
ดอกเด่นชัดมาก
ค่ะ
อืมโอเค
เนี่ยข้างหลังครูก็ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยแพรวพรรณรายนี่ค่ะ
อ๋อ ดู
แต่ว่าดินก้ามปูเนี่ยมันดีนะครูเนี่ย
ใช่ซุย
มันจะไม่แน่นค่ะเพราะว่า
ร่วนซุยมาก
แต่ว่าไม่ค่อยได้ให้ปุ๋ยเขาค่ะ
ๆอืม โอ้ย
เพราะหน้านี้ถึงหน้าเขาก็ออกดอกเลี้ยงโป๊ยเซียนมันดีอย่างนี้แหละครู
อืมโดนตกเข้าเต็มๆกับสีหวานๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
โดนเลย <laughs> สวยมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ
สวยสวยเพราะสีดอกนั่นแหละ
พวกนางไหม
อ่า
อันนี้อะไรนะครู
บันไดบ้านก็ยังแบบ
ฮกหลงขาว
โอ้หลงขาวก็ม
ค่ะ
ี บันไดบ้านก็โอ้
เนี่ยค่ะ อันนี้
ย
หน้ากากกลายเป็นอะไรไม่รู้นี่ครูมันโดนลายแดง
ฟาโลลายแดงอ๋อของป้อมก็เป็นค่ะของป้อมก็เป็นค่ะ
โดนลายแดง ค่ะ โดนลายแดง แต่ว่าเขาว่ามันไม่ตายใช่ไหมครู
ไม่ตายหรอกค่ะเพราะว่ายังมันอยู่ที่หัว
เนี่ย อันนี้บอลกระดาษด่าง
บนกระดาษก็มีนะคะอยู่โซนเนี่ยค่ะบันไดบ้านยังมีค่ะ <laughs> โอ้ยขออนุญาต
ค่ะ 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 <chuckles> นี่ค่ะ เอาเลยค่ะ
ตกสายโป๊ยเซียนต่อนะคะ
ค่ะ เลยค่ะ
ดูกันเลยนะคะสายโป๊ยเซียนทั้งหลายดูดอกเขาซะก่อนโอ้โห
ค่ะ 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 อันนี้เงินสะพัดเนี่ยค่ะ
พี่ติ๊ก
เงินสะพัด
สวย
อันนี้ ดาวนพเกตแต่ว่ายังไม่ออกดอกค่ะ
อืม อือหือ
ก็จะมีชื่ออยู่ค่ะเนี่ยค่ะ
สายโป๊ยเซียน
ก็ สวยค่ะ ก็ เช้าๆก็ไม่ค่อยได้มาเก็บใบเหลืองเขาค่ะ
โป๊ย อ๋อต้องเอาใบเหลืองออกแล้วทีนี้โป๊ยเซียนพี่ติ๊กเลี้ยงดูยังไงคะเนี่ยในเรื่องของการให้น้ำ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ การให้น้ำก็ บางทีอาทิตย์หนึ่งครั้งเดียวก็ได้ค่ะครู
อืม
เพราะว่า เขา ถ้าให้น้ำเยอะน่ะ มันจะงามใบ
อ๋อ
ไม่งามดอกค่ะ แต่หน้านี้เขาอะ ยังไงก็ดอกสวยค่ะ
หน้าหนาวดอกจะสวย
ค่ะ แต่ว่าพวกนี้จริงๆก็พอเปลี่ยนกระถางได้แล้วแหละแต่ว่า
อ่าฮะ
มันไม่มีที่ครู
อ๋อ
ถ้าเปลี่ยนกระถางปุ๊บไซส์ใหญ่ขึ้น ก็มีปัญหาเรื่องที่วาง
อ๋อ
ก็เลยใช้วิธี ฉีดปุ๋ยให้เอาอะค่ะ
อ๋อ
ใช้ปุ๋ยมาแบบฉีดแบบน้ำมั่ง แบบหยอดมั่ง อันนี้ลายกระหนกครู
อืม
จะเป็นลูกผสมที่ ดอกเหมือนไม้แคะแต่ว่า
อือฮึ
จริงๆแล้วเขาเป็นไม้ที่ สวยอะครู
อือฮึ
การได้มาต้องจองเหมือนกันค่ะ จองเหมือนใช่
อ๋อลายกนกนะคะของสวนเพชร
ใช่
อะไรเนี่ยเพชรมณี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จริงๆต้นตำรับมันเป็นสวนของคุณกนกค่ะ ที่เขาไอ้นั่นขึ้นมา
อ๋อ
แต่ว่าตอนหลังมามันก็ขยายพันธุ์กระจายพันธุ์แลกระหว่างสวนเขาแลกไม้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ สวย เป็นไม้ที่
สวยมาก
อยากได้ต้องหาเหมือนกัน ต้องจองเหมือนกันค่ะ
อืมไม่ใช่ว่าใครก็ซื้อได้นะบางอย่างก็ต้อ
ใช่ ใช่
งจองต้องใช้เวลา
พวกไม้ มีชื่อไม้ใหม่ แล้วเขาติดลมบนเนี่ยต้องจองค่ะ
อืมตัวนี้นี่คือละดอกละดอกแปลกมาก
เนี่ย เนี่ยครู
อืม
โสมสิริพร
อันนี้
ก็พวกนี้ก็ไม้ใหม่เหมือนกันค่ะ
โอ้สีโอรส
ค่ะ จะสวยค่ะ
สวย
เนี่ยพวกอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต่างจากไม้สมัยเก่าเก่า
ค่ะ
ของเราเยอะ พวก
อืม
ตรงเก่าเก่าไหน
<chuckles>
เนี่ยจะสวยค่ะนี่ค่ะ
เออ เนี่ยคือทำไมเขาถึงดอกเขาเป็นแบบนี้
อันนี้ต้นมีตัง ก็เป็นไม้ใหม่ทั้งนั้นแหละครูเขาแล้วก็พัฒนาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอ
อ๋อ อืม
ย่างครูดูนะ
สวยอ่ะ
จะต่างจาก ไม้สมัยเก่าสมัยเก่าสีเดียวก็สีเดียวไปเลยค่ะ
อืม
อย่าง
นี่ก็คือจะไล่เฉดสีเนาะ
ค่ะเนี่ยอย่างนครไทยครูดูนะ
อือฮึ
นครไทยเนี่ยสีโอรส
อือฮึ
จะสวยเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาไม่สมบูรณ์เพราะพี่ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเนี่ยค่ะ
อือหือ ค่ะ
แต่ว่าดินเราใช้ดินก้ามปูมันเลยยังไม่แน่นค่ะ
อืมสวนว่างค่ะสวนป้อมว่างค่ะเชิญค่ะ <laughs>
ค่ะ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวครูเอาไปเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอะไรมันก็บึ้มขึ้นแล้ว ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยครูดูนะ
ไปเรียงไว้ได้ค่ะ
เนี่ย หลักทรัพย์ค่ะเนี่ย
อืม
เพราะว่าเห็นครูมีแหล่งใบไม้อยู่
ค่ะเป็นกองเลยค่ะที่เห็นในสวนนั่นแหละค่ะก็คือจะหมักไว้
ค่ะ เดี๋ยวเอาไปส่งค่ะเดี๋ยวเอาไปฝาก
น้ำแดงนี่ก็ทำเอาไว้ใช่ไหมพี่ติ๊ก
ใช่ค่ะใช่
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทุกท่าน
ทำ ไข่ไก่ไข่ไก่
ไข่ไก่ ผงชูรส
ผงชูรสใส่กะปิบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออน้ำปลาหรือกะปิก็ได้
ค่ะเนี่ยครู
อุ้ย
ระฆังมงคล
ระฆังมงคล
นี่ก็จองนะกว่าจะได้สวนลุงต้อย
เหรอ
สวนลุงต้อย
โอ้ย
ไม่ใช่ว่าเราจะเดินดุยดุยดุยไปซื้อได้นะ
ไปซื้อเลยไม่ได
ใช่
้
ใช่ค่ะอันนี้ก็สวนเดียวกับ
อืม
แม่สิริงามตาเป็นไม้ใหม่ค่ะเนี่ยค่ะ
อืมอืม
เป็นไม้ใหม่แต่ว่าเราเลี้ยงไม่สมบูรณ์ทำเขาคว่ำบ่อยค่ะ
สวยค่ะ อือฮะ <chuckles>
<laughs> อันเนี้ยมันกระดกก็ทำตามประสาเนาะเนี่ย
เขา เออเขาเป็นตระกูลยูโฟเบียเนาะ
ค่ะสวย
โป๊ยเซียนเนี่ยคือเป็นยูโฟเบียคือเป็นไม้ที่มียาง
มือ ค่ะ มียาง เนี่ยครูดูนะ โอ้สุดยอดเลยอะ
ใช่สุดยอด
เนี่ย ใหญ่มาก
โอ้โหขอถ่ายรูปหน่อยนะคะอุ้ย
นะคะ พบรักนี่ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปพี่ติ๊กก่อนนะคะ
ค่ะ
จะเป็น EP
โป๊ยเซียน
โป๊ยเซียน <chuckles> ต้องแยกออกมาเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> สวย
สวยงามมาก
ชอบเป็นความชอบส่วนตัวค่ะ
ๆอ๋อจริงๆพี่ติ๊กเล่นโป๊ยเซียนก่อนทุกตัวไหมหรือยังไงคะ
ใช่เป็นไม้ดั้งเดิมเลยค่ะ
เป็นไม้แรกๆพี่ติ๊กปลูกโป๊ยเซียนมาตั้งแต่
ใช่ใช่ พอเขาเห็นบอลเข้ามาเอ้าก็ชอบอีกแหละจริงๆเริ่มแรกเลยคือ
อ๋อ โป๊ยเซียนใช่ไหม
โป๊ยเซียนค่ะ
อ๋อ
โป๊ยเซียนอโกนิมานี่ก็มาคู่ๆกันครูเนี่ย
อืม
อย่างต้นเนี้ย
โอ้โห
ก็นานนะครูเนี่ย
อือฮะ
ดูสิเขากัดเหมือนจะออกด่างด้วยซ้ำ
อือฮึ
เคยเอาส่งให้ป้าอุบลสวนป้าอุบลคุณชมพู่ลูกสาวแกดูก็บอกพี่มันกัดด่างหรือเปล่า
อือฮะ
อะไรครูลืมชื่อ
แสงเงินแสงทอง
ใช่ค่ะเนี่ย
เลี้ยงตั้งแต่
พอเลี้ยงแล้วมันทนด้วยนะครู
อือฮะ
แดดส่องตอนแรกยังไม่มีสแลน
อือฮะ
แดดร้อยไม่เป็นไร
อือฮะ
เนี่ยทน แล้วกัดสีสวยด้วย ค่ะ
อือฮึแล้วอย่างโป๊ยเซียนล่ะคะแดดต้องเท่าไหร่
เนี่ย ครูแรกๆมันก็ลำบากหน่อยเพราะว่าเขาไม่มีที่พรางแสงเนาะพอพ้นหน้าฝน
อ่าฮะ อือฮะ
มาเจอแดด
อ๋อโอเคคือ
เขาก็จะใบร่วงใบไหม้แต่พอเขาปรับสภาพได้เขาก็อยู่ได้
อ๋อ อ่าฮะ อือฮะอือฮะ
ค่ะ
เขาอยู่แดดแดดเลยก็ได้
ยิ่ง ได้ค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นโป๊ยเซียนที่ชอบแดด
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงแบบอ่อนแอก็ให้อยู่ในแดดลำไรก็ได้ค่ะ
อือฮึอือฮึ
แต่ถ้าออกแดดจัดเนี่ยจากแดดลำไรไปแดดจัดก็ต้องให้เวลาเขาปรับตัว
ปรับตัวนิดนึง
ใบจะไหม้ใบจะร่วงไม่ต้องตกใจค่ะ
อืม
อาจจะมีตายบ้างรอดบ้าง
ถ้าแม่ป้อมเห็นเนี่ยคงถูกใจมากเพราะว่า แม่เป็นคนที่ชอบต้นไม้ที่มันเป็นดอกสวยๆ
เออ เดี๋ยวเอาไปฝากแม่ ให้แม่
เป็นดอกสวย
ไปเปลี่ยนกระถางใส่ดินเขาก็งามแล้ว
ๆอืมเพราะว่าวันนั้นคือพาไปไหนก็แล้วแต่นางจะชอบแบบที่อะไรเป็นดอกดอกสีๆอะคือคนรุ่นคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะชอบ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เป็นพวกไม้ดอกซะส่วนใหญ่
นี่ก็ไม้ใหม่ค่ะครูแม่สลอง
แม่สลมอ๋อ
แม่สลองค่ะนี่ค่ะ
อืม
นี่ก็ไม้ใหม่
สวยพี่ติ๊กสวยมาก
ค่ะ ค่ะ ไม้ใหม่
เห็นป้อมเห็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละในความแบบโป๊ยเซียนอะเพราะแต่ก่อนบ้านป้อมก็มีโป๊ยเซียน
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกเลี้ยงอะค่ะก็ตายหมดเหมือนกันนะครูตายก็ตายไปไปฉันหาใหม่
อือหือ <laughs>
ตายก็ตายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยไม้เก่าแต่ว่า
อืม อืม
มาเป็นรุ่นลูกค่ะสีอมพร2ค่ะ
อือหือ สีอัมพร
เนี่ยค่ะ
อืม
เป็นไม้เก่า แต่สีอมพรเดิมๆเลยหายากแล้วค่ะ
อือหือ
ค่ะ
การดูแลพี่ติ๊กก็จะแบบดึงใบเก่าออก
พยายามใบเก่าแล้วก็ถ้าฝนตกเนี่ยก็ล้างหน่อย ตกกลางคืนก็ช่างอะไรก็ช่างเช้าต้องล้างเพราะว่า
อ๋อ ก็ล้างอืม
ตรงเนี้ยเขาจะเป็นเชื้อราค่ะ
กรด อ๋อจะเป็นเชื้อราจากฝนได้
ถ้าฝนค้างใช่ค่ะ
นี่คะก็จะเป็นโซนหน้าบ้าน
อันนี้ก็เป็นไม้แลอีกตัวหนึ่ง
โอ้
แต่ชื่อหงแดงค่ะ ของอาจารย์แขกอาจารย์แขกเนี่ยตอนหลังแกไปอยู่ทางสารคามไหม
อืม อือหือ
เมื่อก่อนแกอยู่บ้านแกอยู่ตรง หนองไผ่ล้อมเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เพราะเขา
เหรอคะใกล้ๆบ้านป้อมเลย
ครอบครัวเขาใช่ครอบครัวเขาไปอยู่แกไปได้ครอบครัวอยู่ทางนู้น
ก็เลยไม่ได้อยู่พื้นที่ใกล้เราละอืมแต่ใบ
ค่ะ ใช่ใช่แกไปอยู่ทางนู้น ใบเขาสวย
ใบอวบนะ
ใช่ใบอวบค่ะ
ใบอวบหนาเลยอะตั้งช่อเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ไม้มีชื่อทุกต้นแหละแต่ว่าบางทีลืมเขียนเวลาเปลี่ยนกระถางก็ลืมเขียนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
จันสองล่าค่ะตัวนี้ค่ะ
อืมจันทร์ส่องล่าอืม
ค่ะ พี่สุชีลา
อืม
ซื้อต้นไม้จนสนิทกันนะคะ
<laughs> ซื้อจนสนิทกันอืม
แกเป็นเจ้าของสวนแกปลูกทั้งอโกนิมาปลูกทั้งโป๊ยเซียนมีทั้ง
อืม
อะไร อันนู้นสาวสองแควค่ะ
สาวสองแควนี้ใช่ไหมคะโอ้
ค่ะ สาวสองแควค่ะ
สวยมากพี่
ค่ะ
สาวสองแคว อืม
เนี่ยพี่สะสมได้หลายต้นอยู่แต่ว่าดูแลเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อือหือลายกระหนก ที่ พี่บอกนั่นแหละอ๋อลายกระหนก
ใช่ ค่ะ นู่นอยู่หน้าบ้านทีแรกเอาออกไปนะครูมันจะตายซะให้ได้ตอนมันปรับได้แล้ว
สวย อ๋อ นี่ใช่ไหมก็คืออ๋ออยู่หน้าบ้านโอเค
ใช่ใช่ มันปรับตัวได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตไปชมนิดนึงอันนี้คือแดดร้อยเลย
ค่ะ ค่ะนี่แดดร้อยค่ะ
นี่แดดร้อย
เนี่ยแรกๆเขาก็เป็นเหมือนจะตายค่ะแต่พอใบเขาร่วงแล้ว งอกขึ้นใบแตกขึ้นใหม่เขาก็อยู่ได้ค่ะ
อือฮะ ก็ปรับตัวนิดนึงแต่สีจัดมาก
ใช่ค่ะ สีเขาจะเข้มมากถ้าเขาปรับตัวได้ค่ะเนี่ยค่ะ
สีเข้มมาก
พวกนี้เป็นแม่พันธุ์ได้หมดเนี่ยค่ะ
อืม อืม
นี่ค่ะ
โอ้โหพี่ติ๊ก ดอกใหญ่จังเลยอะค่ะอันนี้ดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่ จริงๆถ้าเขาอยู่แดดลำไรดอกเขาจะใหญ่กว่านี้ค่ะ
อ๋อ
พอเขามาอยู่เนี่ยอย่างเศรษฐีเมืองลบนี่ก็จองนะคะต้องจอง
ค่ะ อืมอืม
ถึงจะได้ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ ส่วนจ่าสุพจน์เขาเปิดเป็นรอบๆเอารอบนี้ใครจอง
อือฮึ
อันนี้ก็สีอัมพร2 ค่ะเนี่ยครูดูนะถ้าอยู่แดดลำไรเขาแต่สีเขาจะนวลกว่านี้หน่อยนึงแต่ว่าสีจะไม่เข้มอย่างนี้
สีพร อือฮึ อือฮึ อันนี้คือสีความเข้มมาก
เห็นไหมครูดินไม่แน่นเลยนะใบก้ามปูกับมะพร้าวสับ
อือฮึใบก้ามปูกับมะพร้าวสับ
แล้วใบไม้ร่วงๆบางทีเขากวาดเอามายัดไว้
อือฮึ อืมให้โปร่งๆเข้าไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาอยู่ได้ค่ะครูแต่ว่ามันต้องใช้เวลาปรับตัวค่ะ
แล้ววิธีขยายพันธุ์ของโป๊ยเซียนเขาขยายพันธุ์ยังไงบ้างคะพี่
ก็ใช้วิธีชำกิ่งค่ะ
อ๋อตัดชำกิ่ง
บางทีเมล็ดมันร่วงพี่ก็เก็บเก็บเก็บเอาไว้มันก็
อ๋อเมล็ดมีเมล็ด
มี
อ๋อ
ค่ะ
เป็นเมล็ดใช่ไหมคะ
นี่มีตัวอย่างโชว์ไหม
ยังไงเอ่ย
มีเมล็ด
มันจะเป็นแบบลักษณะไหนอะ
นี่ค่ะ นี่เมล็ด
อ๋อ
นี่เมล็ดเขาค่ะ
ค่ะ
เมล็ดบางทีมัน ถ้าเรามาเห็นกันมันแตกพอมันจะขึ้นสีน้ำตาลเนาะรีบมาเก็บเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็ไปเพาะเหรอคะ
ถ้ามันดีดขึ้นแล้วมันก็แตกบึ๊บไปแล้วค่ะ
อ๋อ
นี่อันนี้ก็ด่างค่ะ
นี่สวยโป๊ยเซียนด่าง
โป๊ยเซียนด่างแต่ว่าจะเป็นเนี่ยจะดอกเล็กอย่างนี้ค่ะ
อ๋อโป๊ยเซียนด่าง
จะเป็นพันธุ์ดอกเล็กแต่ใบด่างค่ะ
โอเค
เขาว่ามันกลายค่ะ
อืม
จริงๆจริงๆมันไม่ใช่อะไรหรอกมันกลายค่ะ
อืม
มันกลายแล้วก็เพาะจากเมล็ดก็จะกลายมามันผสมพันธุ์กันมั่วแมลงผสมพันธุ์ให้อะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ด่าง ก็ด่าง นี่ไงนี่ไงน้องแมลงก็เห็นแล้วค่ะนี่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 น้องแมลงเต็มเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ เนี่ย ดูนะครูสวยเนี่ย
พอนางฟ้า
ใช่ค่ะแต่สวยแต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางไม่อะไรให้มันอยู่แค่นี้แหละ
<laughs>
ไม่มีที่ครูสำคัญน่ะ
อืมถ้าเกิดเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆก็จะอลังการมากกว่านี้เลยเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ใช่ใช่ มันควรได้เปลี่ยนตั้งนานแล้วอันนี้
สุดยอด
แม่ฟ้าหลวงค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
ทุกคน โดนตกไปด้วยกันนะคะสายโป๊ยเซียน สายดอก นี่ล่ะคะพี่ติ๊ก
อ๋อ
อันนี้อะไรเอ่ย สวยจัง
สวยออก
เป็นใบเป็นดอกสีเหลืองแต่ว่ามีแกมส้ม
มีแกมส้มค่ะ
ทองไหลมา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อทองไหลมา
นี่ค่ะ
อือฮึสวย
จากคุณกนกพันธ์
อือฮึ
เจ้าของสวน ที่พี่เอาลายกนกเข้ามานะคะแกชื่อกนก
อ๋อ โอเคก็เลยเป็นชื่อต้นไม้ไป
แกชื่อกนก เขาก็เลยพัดขึ้นมาเป็นกนกพันธ์ค่ะเขาเป็นคนพัฒนามา
อือฮึ โอเค สวยงาม
ค่ะสวย
อันนี้ล่ะพี่ติ๊ก
สวยๆทั้งนั้นแหละ
คืออะไรคะ
อุดมพรค่ะ
อุดมพร สวยมาก
จริงๆอุดมพรมันเป็นสีชมพูนะทำไมออกสีนี้
แดดไหมคะเกี่ยวไหม
อาจจะเกี่ยวกับการให้ปุ๋ยให้อะไรบางที
ด้วยแสงอะค่ะ อืมนี่ สี
มันไม่นิ่งสีไม่นิ่งค่ะก็สวยค่ะ
อือฮึ อืม
แต่ว่าถึงมันจะกลายยังไงก็ถือว่าสวยค่ะ
อืม
อันนี้ไม้ดั้งเดิมที่ย้ายมาจากโรงงานค่ะ
อืม
ไปเลี้ยงไว้ที่โรงงานหลายต้นแต่ว่า มันเหลือรอดมาประมาณนี้ค่ะ
อืม
เป็นไม้ดั้งเดิมจนจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ
ตอนนี้คือเลี้ยงต้นไม้เต็มที่แล้วค่ะเพราะว่างานไม่ต้องแล้ว <laughs> โอเค
ตอน <laughs> ตอนนั้นไปเลี้ยงไว้ที่บ้านพักโรงงานค่ะทีน้พอย้ายมาก็ทิ้งไว้ที่นั่น
โอเคี
พักหนึ่งค่ะ
อืม อืม
พอมีบ้านตัวเองก็เพิ่งได้ย้ายเอามาดูแลก็จะตายมาลอมาล่อแหละค่ะเพราะว่าดินมันแข็งเนาะอยู่ที่นู่นไม่มีคนเปลี่ยนคนอะไรให้
โอเค อืม ใช่ไม่มีคนดูเนาะ
เนี่ยค่ะอันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
ไม้อันนี้ลูกไม้
ก็จะออกสีอย่างเงี้ยค่ะพอจากเมล็ด
อือหือ
เนี่ยเขาเป็นเมล็ดแล้วก็จะได้สีต่างจากแม่
อือหือ โอเค
ค่ะ
อ่า
เนี่ย
คลิปนี้นะคะก็โดนตกไปเต็มๆสำหรับสายดอกนะ
นี่เหลืองอัมพวันค่ะ
<laughs> ดู
เหลืองอัมพวันค่ะนี่ค่ะ
โอ้ย น่ารักจริงๆ
ค่ะ
ถึงเขาจะเป็นไม้ที่มันมีหนามอะเนาะแต่ดอกเขาสวยอะพี่ดอกสวยหลงไหลเพราะดอกนี่แหละสีของดอกนี่แหละ
ค่ะ แต่สวยค่ะสวย ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยพี่ติ๊ก
ถึง ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยที่พาชม
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องซอยคลิปเป็นหลายๆ EP นะคะก็ขอบคุณมากๆท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ
ค่ะ
สามารถติดตามพี่ติ๊กนะคะอุไรช่องอุไรสวนไม้มงคลนะคะพี่ติ๊ก
ค่ะ
ลงคลิป แทบทุกวันไหมพี่แทบทุกวันเนาะ
เกือบจะทุกวันค่ะแต่วันนี้ยังไม่ได้สักคลิปเลยค่ะ
<laughs> วันนี้เรามาเมาส์กันนะส่วนใหญ่เนาะ
<laughs> ค่ะมาเมาส์มาเมาส์เมาส์กับครูค่ะค่ะ
โอเค โอเคอ่ะพี่ติ๊ก ฝากบอกทุกคนหน่อยว่าเลี้ยงไม้ยังไงให้มีความสุข
เลี้ยงไม้ยังไงให้มีความสุขโดยส่วนตัวนะคะ
อือหือ
เลี้ยงไงก็ได้ค่ะคือไม่ให้ตัวเองทุกข์อะค่ะ
อือหือ
ก็บนพื้นฐานของความสุขแล้วก็ ไม่ได้ไปเทกระเป๋าจนเกลี้ยงแล้วไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ต้องบริหารด้วยนะความสุขของคุณคุณต้องบริหารด้วย
เอา ใช่ใช่ ต้องบริหารค่ะแล้วก็
เออ
ทางบ้านทางอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อือฮะ
ไปด้วยกันนะคะ
โอเคโอเคก็คือ
อย่างมีข้อขัดแย้ง หรือว่าเฮ้ยซื้ออะไรแต่ต้นไม้ฉันไม่มีทางจะเดินแล้วก็ให้มี
<chuckles> มีไหม มีไหม มี
ก็คุยค่ะใช้วิธีคุยนี่แหละค่ะก็
เราแก้ไขยังไงคะ คุยค่ะเพราะว่าจริงๆมันจะกลายเป็นอาชีพของพี่แล้วแหละตอนนี้อืม
มองว่า ใช่ก็บอกว่าเดี๋ยวเกษียณแล้ว
อือฮึ
งานไม่มีเงินไม่มีเพราะว่าเงินเก็บเราก็ไม่ได้มีมากมายก็เลยบอกว่านี่มันจะเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคุยกันค่ะ
อือฮึ อา อือฮึอือฮึวัน เมื่อก่อนเลี้ยงไม้แต่ต่อไปเนี้ยพี่ต้นไม้จะเลี้ยงพี่ติ๊กแล้วแหละเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
โอเคฝากช่องพี่ติ๊กด้วยนะคะขอบคุณพี่ติ๊กมากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ